ลูกมีคำพูดว่าไม่รักแม่แล้ว ไม่เอาแม่แล้ว คุณแม่ก็เลยบอกว่าเป็นเพราะคุณพ่อเนี่ยแหละที่ทำให้เขาอ่ะโดนลูกพูดแบบนี้ใส่ คุณพ่อให้มือถือคุณแม่บอกไม่ให้เลย ทีนี้มันก็เลยกลายว่าขัดแย้งกัน เพราะว่าการเลี้ยงไม่เหมือนกัน ซึ่งจริงๆแล้วเขามีพื้นที่ของใจ ดังนั้นเขาต้องวิ่งไปหาพื้นที่ของใจตอนที่เขาเจ็บปวดจากเรา ถูกต้องแล้ว ลองนึกสภาพว่าเราเป็นเบอร์เดียว แล้วเราบังคับให้สามีไม่ยุ่งเลย แล้วป๊าป๊าก็เดินหนีลูกไปเลยอย่างเงี้ย ลูกจะอยู่ยังไงวะ ความรู้สึกคือแบบ โอ้โห แม่งไม่มีใครซับใจฉันเลยอย่างเงี้ย สามีอ่ะเขาชอบพูดแรง เขาชอบเจ้าอารมณ์ แล้วพอลูกตกใจ ลูกวิ่งมาหาเขา แล้วเนี่ยทำแบบเนี้ยทำให้เด็กอ่ะก้าวร้าว นิกกี้ก็เลยไปซูมถามเขาดูว่า part ที่คุณดุลูกมันก็ต้องมี การที่เด็กพูดว่าไม่รักแม่แล้ว มัน meaning ได้เลยว่าแม่ไปโวยวายอะไรเขาสักอย่างหนึ่ง เขาก็บอกว่าบางทีมันก็มีเหนื่อยอะค่ะ คุณนิกกี้แบบบางทีแบบลูกอยากจะไปทะเลอย่างเงี้ย หนูพูดหลายทีแล้วเขาไม่ฟังแล้วเขาก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดตีแม่ตีแม่แล้วก็ว่าแม่ด่าแม่ พอสุดท้ายพอหนูเหนื่อยอะหนูก็เลย แบบใช้อารมณ์กับเขาอะไรเงี้ย มันก็เหนื่อยอะมันหนูก็ทำอะหนูพูดอย่างนี้เฉยเลย ตอนที่สามีอารมณ์ร้อนใส่ลูกอะเราแบบเกลียดการกระทำของเขามาก แต่พอเป็นเราทำกับลูกเรากลับพูดบอกว่าก็มันเหนื่อยอะค่ะ ความผิดมันดูเบาไปเลยอะคือแม่ไม่เห็นตัวเองว่าตัวเองอะก็คือใช้อารมณ์กับลูกไม่ต่างจากพ่อนั่นแหละ แต่แค่ว่าคำพูดไม่แรงเท่าพ่ออะไอตอนที่คุณพ่อเขาโวยวายใส่ลูกอะคุณแม่จัดการยังไงคะ คุณแม่บอกว่าพอลูกวิ่งมาลูกก็ร้องไห้ เคลียร์ลูกโดยการที่เบี่ยงเบนไปทำอย่างอื่น ชวนเขาไปข้างบนอย่างเงี้ย ถ้าย้อนเวลากลับไปแล้วทำแบบเวอร์ชั่นของนิกกี้คือ คุณพ่อเขาโวยวายเพราะอะไรนะป๊าป๊าเขาหงุดหงิดอะไรลูก อ๋อเขาไม่ถูกใจอันนี้ใช่ไหม แล้วหนูรู้สึกยังไงทั้งเสียงดังทั้งพูดไม่ดีรู้สึกยังไงคะ ไม่ชอบเลย เสียใจเลยเนาะ พ่อเขาทำแบบนี้ทำให้หนูเสียใจ และอีกในนึงคือ พ่อทำแบบนี้เพราะพ่อไม่ได้ดั่งใจนะ ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าบอกคุณพ่อพูดดีๆนะ ให้ทั้งคุณพ่อได้ยินและทั้งคุณลูกได้ยิน ดังนั้นถ้าเราวางบอมไว้แบบเนี้ย เราจะเอาตัวอย่างเนี้ยมาใช้ตอนนี้ได้ เขาตีแม่ เขาฟาดแม่ แล้วเขาก็โวยวายใส่แม่ หนูไม่รักแม่แล้ว หนูเกลียดแม่ จำได้ไหมวันนั้นที่ป๊าป๊าโกรธ ป๊าป๊าพูดไม่ดีใส่หนู หนูชอบไหมลูก หนูเสียใจ หนูเลยบอกว่าหนูไม่รักแม่ มันคนละเรื่องกันนะ อันนี้แม่เสียใจนะ ถ้าหนูโกรธ หนูพูดว่าโกรธได้นะ เปลี่ยนคำพูดให้หน่อยค่ะลูก ถ้าหนูโกรธ หนูบอกว่าหนูโกรธหม่าม้า ใช้คำนี้หม่าม้าจะสบายใจกว่า พูดกันดีๆได้ลูก เหมือนที่บอกป๊าป๊าไง จำได้ไหม วันนั้นที่เราบอกว่าให้ลูกไปเล่นข้างบนเพราะหนีพ่อที่พูดเสียงดัง มันไม่ได้อะไรเลยอะแล้วลูกก้าวร้าว มันไม่ใช่เกิดจากการที่ว่าพ่อเสียงดังใส่ แล้วลูกจะก้าวร้าวเพราะพ่อนะ แต่มันเกิดจากการที่ว่าลูกไม่รู้วิธีจัดการตัวเองไม่ให้ก้าวร้าวต่างหาก ใครที่อยากที่จะเรียนเชิงลึกนะคะ เรียนไม่ว่าจะเป็นคอร์สเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก สร้างวินัยเชิงบวกและสร้าง EF สมองดี เด็กของเราจะสมองดีด้วย เป็นข้อได้เปรียบกว่าเด็กคนอื่นที่พ่อแม่ไม่ได้เรียน เพราะสมอง EF ที่ดีเนี่ย มันไม่ใช่ใช้กระบวนการสร้างโดยการแบบผิวน้ำอ่ะ มันไม่ใช่แบบนั้นของนิกกี้คือจะลึกมาก แล้วมันก็คือทำให้เด็กเขาเติบโตไปแบบมีทักษะการคิดสมองมันปูพร้อมไว้แล้ว อันเนี้ยจะช่วยทำให้เขาพร้อมรับการจดจำภาษาอย่างเงี้ย มันจะทำให้เขาไปได้ง่ายขึ้นกว่าเด็กปกติ มันคือการที่เราสร้างสมองของลูกเลย ดังนั้นคอร์สเนี้ยจิตวิทยาการสื่อสารและสร้าง EF สร้างวินัยเชิงบวกเนี่ย